Ferrari นะครับ เอฟ ห้าสิบ นะทุกคนไปะเฮ้ยออกตัวก่อนออกตัวก่อนออกตัวก่อน บี เอ็ม ยังไงเฮ้ยทุกคนเดิมๆนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเวอร์ เอาละครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมก็พาทุกคนไปหารถคันนี้กันนะครับเป็นรถระดับ limited นะครับก็คือ Ferrari F ห้าสิบ นั่นเองรู้สึกว่ารถคันนี้นะครับจะเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะที่ผมจำไม่ผิดนะตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สิบสอง วันกับสองชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับทุกคนก็สามารถมาเก็บกันได้นะครับก่อนที่มันจะเป็น limited แน่นอนว่ามันไม่มีขายแล้วนะครับทุกคนเนาะใครที่อยากได้รถคันนี้นะครับก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของพี่ได้นะครับพี่ก็เพิ่งทำคลิปนี้ไปเนาะ top speed ของคันนี้จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบอันนี้ผมยังไม่แต่งเลยนะนะครับอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับ handling จะอยู่ที่ แปดจุดสี่ นะครับรถคันนี้นะครับจะขับขี่แบบว่า rear drive นะครับก็คือขับขี่ผ่านล้อหลังนั่นเอง reward คันนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเก้านะครับแล้วก็ไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสามสิบเอ็ด นะครับทุกคนครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับเราไปดูรถเดิมๆกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับมา เฮ้ยผมว่าเสียงเครื่องโอเคเลยนะคันนี้เดี๋ยวเราลองเบิ้ลก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคผมว่าก็โอเคเลย นะเดี๋ยวเราลองไปขับกันก่อนดีกว่า อันนี้คือเดิมๆนะทุกคนไม่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอไปทางตรงก่อนดีกว่านะครับ เฮ้ยนี่มัน Ferrari อาร์ ห้าสิบ เหมือนเราเลยด้วยทุกคนเดี๋ยวผมเพื่อนขับตกลงไปทำไมเนี่ย เฮ้ยทุกคนครับผมชอบเสียงแบบท่อมันตดมากดูดิ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ยสั่งได้ดังใจ ดูดิ เฮ้ยรถยังแรงขนาดเดิมๆวะเนี่ยโอเคตอนนี้ รู้สึกว่าเหมือนจะมีแข่งนะครับเราลองไปแข่งกันดูดีกว่านะครับมา เฮ้ยรถรุ่นอะไรเนี่ย Ferrari นะครับ เอฟ ห้าสิบ นะทุกคนไปะเฮ้ยออกตัวก่อนออกตัวก่อนออกตัวก่อน บี เอ็ม ยังไงเฮ้ยทุกคนเดิมๆนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเวอร์ เฮ้ย ชนะ บี เอ็ม เฉย เฮ้ย รถอย่างแรงทุกคนไม่ธรรมดานะเนี่ยคันเนี่ย มาอีกรอบหนึ่งครับทุกคนรอบที่แล้วนะครับเป็น บี เอ็ม เอ้ย บี เอ็ม คันเดิมปะ น่าจะคันเดิมเฮ้ยอันนี้มาแตงทุกคน ฟึบเราออกตัวก่อนนะครับยังไง เฮ้ยทุกคนเราชนะเฉย เฮ้ยรถโคตรแรงดูสิเฮ้ยเวอร์รถอย่างดีอันนี้ขนาดเราแบบว่ายังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับทุกคนครับรถยังแรงขนาดนี้ถ้าผมแต่งเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะหลังจากที่เราลองขับเดิมๆไปแล้วนะครับผมจะลองมาแต่งดูเนาะมาเรามาดูของแต่งกันดีกว่าว่าราคาอะไรมันจะยังไงนะครับโอเค ผมจะใช้สีนี้แหละนะครับ เบาะคนนั่งเหรอต้องเป็นสีแดงนะครับเฮ้ยสีดำผมว่าสีดำก็ดุนะเอาจริงๆเฮ้ย สีดำก็ดุนะ สีล้อสีดำนะครับ ข้างในเราจะเอาเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็อ้าวได้แค่นี้หรอ ต่อไปนะครับ เราไปดูเรื่องของแต่งล้อกันดีกว่านะครับ เราจะเอาล้อแบบว่าสวยๆไปเลยนะครับ ให้ผมเอาล้อตัวนี้แล้วกัน สองหมื่นห้าพัน นะครับ ติดตั้งไปเลยนะ ต่อไปเรื่องของสปริงนะครับ ผมจะโหลดต่ำไปเลยนะครับ เพราะว่าขับทางตรงแน่นอนนะครับ เราจะแบบว่าไม่ได้เอาไปออฟโรดอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค มา ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถือว่าราคาถูกนะครับ มา อัพไปเลย ต่อไปนะครับ โอ้โห อัพหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับทุกคนครับ ได้ได้ความเร็วเพิ่มขึ้นมา สี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ มา โอเค ยางนะครับ ผมจะเอาเป็นยางสนามแล้วกันนะครับ โอเค เพื่อความแบบว่าขับง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ายางตัวนี้นะครับจะไม่มีดอกยางเนาะ มันจะช่วยเรื่องของการเกาะยึดในถนนนะครับ ขับได้สบายเลย โอเค ผมขอเบิกรถใหม่ก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็แต่งเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนวะ มันจะแรงขึ้นหรือเปล่า มา เรามาดูว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด กับ อ่า Ferrari นะครับ เอฟ ห้าสิบ ใครจะแรงกว่ากันนะ อันนี้คือผมแต่งเต็มหมดทุกอย่างแล้วนะทุกคน ไปเฮ้ยผมจะสู้ได้ป่าวะ น่าจะได้นะทุกคน ผมว่าคาร์ดก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เฮ้ยผมออกตัวก่อน เฮ้ยสบายอย่างเงี้ย ชิลชิลชิลผมว่าชิลเลยอะเฮ้ยชิลเลย ทุกคนรถดีมากนะ ดูสิ ห่างกันแบบเยอะมาก ความเร็วที่ สองร้อยสาม นะครับ โอ้โห ระยะแบบนี้ผมบอกเลยว่าเป็นระยะที่โคตรดีนะ แต่อาจจะแบบว่าไปสู้กับคาร์ดใหญ่ๆไม่ได้นะ เออ ก็ด้วยความเป็นรถ limited อะทุกคนมันเป็นรถที่สะสมเนาะ ก็ถ้าจะให้มันแรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้นก็เป็นไปไม่ได้นะทุกคน เออ เนาะ ก็ไม่นานนี้รถก็จะออกไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะ อยากให้ผมทำคลิปอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย